ช่วยเหลือฝรั่งจนได้มาอยู่ประเทศไทย แต่คนที่อยู่กับฝรั่งไม่ใช่เรา ก็เรื่องนี้นะคะ เอ่อ ก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิดของน้องเขา หรือว่า คือบางทีบางครั้งอะ เราอาจจะคิดไปเอง อ่า เรื่องนี้ เอ่อ พี่จะ บ เล่าให้ฟัง คือน้องเขาเนี่ยติดต่อกับฝรั่ง น้องเขาก็มีการเงินการงานที่ดี ฝรั่งคนนี้ก็คุยดีอะไรดี ก็คือ คิดว่าเขาอะรักเรา เขาบอกว่า ฉันอยากไปทำงานประเทศไทยจังเลย เราจะได้ไปเที่ยวกัน ไป ไปนู่นไปนี่กัน เพราะอา ประเทศไทยอากาศดีอะ ก็คุยกันประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าบ้านเราถ้าคุยอย่างงี้ก็แฟนอะ อืม ก็แฟนน่ะ ก็สรุปแล้วผู้หญิงก็ ผู้หญิงก็มีฐานะ แล้วก็ทำงานดีนะ อันนี้ เอ่อ น้องเขาก็เลยช่วยเหลือทุกอย่าง ช่วยเหลือไปเช่าบ้านให้ ทำสัญญาให้ อะไรให้เรียบร้อย แต่ในสัญญานั้นก็คือเป็นชื่อของฝรั่ง แต่เงินที่ออกไปก่อนน่ะ คือน้องเขา support ออกไปก่อน เอ่อ ให้กับฝรั่ง เพราะว่าฝรั่งก็ เอ่อ จะเดินทางมาอยู่ประเทศไทย แล้วก็ทำงาน ก็อยู่ยาวๆเลย อยู่เป็นปีอะไรประมาณเนี้ย ก็ถ้าไปอยู่โรงแรมก็แพง ก็เลยมาเช่าบ้านอยู่ ก็เช่าบ้านก็ราคาประมาณหนึ่ง ซึ่ง เอ่อ ฝรั่งเช่าบ้านเนี่ยก็จะ เจ้าของบ้านเขาก็จะเอาเป็นรายปีเนาะ ก็จ่ายเป็นรายปีไป อืม ทำสัญญาหนึ่งปี ก็เป็นสัญญาชื่อฝรั่ง แต่ว่าน้องเขาเป็นคนจ่ายเงิน เพราะว่าฝรั่งเขายังไม่ได้ส่งเงินมา ก็ทำสัญญาให้เสร็จอะไรให้เสร็จ ทุกอย่างเดินเรื่องให้เสร็จเรียบร้อย ฝรั่งเขาก็เดินเรื่องวีซ่าของเขาอะไรของเขา เพราะเขาจะอยากมาอยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็ทำงานในประเทศไทย แต่ไม่ได้ทำงานในประเทศไทยนะคะ ทำงาน เอ่อ ของประเทศเขา แต่ทำทางคอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้ ทางคอมมาทำอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้ต้องเดินทางออกไปทำงานอะไรประมาณนี้ อันนี้พี่ก็ไม่เข้าใจหรอกว่างานของเขานั้นเป็นเช่นไร เขาเล่ามาประมาณนี้ ก็สรุปแล้วเดินเรื่องให้เสร็จเรียบร้อย ค่าเช่าบ้านก็จ่ายให้แล้ว ฝรั่งก็มา อืม ก็เดินทางมา โอ้ ก็จีจ๋ากันดี ก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านอันนั้นเลย ส่วนผู้หญิงก็ทำงานเนาะ ก็ไปๆมาๆ เพราะว่าก็ทำงานเนาะ มีฐานะดี ทำงานดี ก็ไม่สามารถที่จะมาอยู่ด้วยได้ทุกวันอะไรประมาณนี้ ซึ่งฝรั่งก็โอเคทุกอย่าง ก็บ้านเนี่ยมันเป็นบ้านโล่งๆเนาะ เครื่อง เอ่อ อำนวยความสะดวกในบ้านก็ไม่มี น้องเขาก็ซื้อหมดทุกอย่างเลย พอฝรั่งมาจริงๆ ฝรั่งอะไม่มีเงิน มีแต่มันไม่เยอะ เขาก็บอกว่า เออ ฉันก็ค่อยๆทยอยจ่าย น้องเขาบอกว่า ก็เลยบอกว่า อ๋อ เฟอร์นิเจอร์เธอไม่ต้อง เอ่อ ให้ฉันหรอก เธอก็ให้เฉพาะค่าเช่าบ้านฉันก็แล้วกัน อืม ก็ค่าเช่าบ้านก็ไม่มีที่จะให้ทั้งปีกับเรา ที่เราออกไปแล้วก็ไม่มี ส่วนเฟอร์นิเจอร์เราก็ออกไปแล้ว ซึ่งเฟอร์นิเจอร์เนี่ยน้องเขาบอกว่า พี่เฟอร์นิเจอร์หนูไม่ได้ซื้ออะไรมากมาย ก็ซื้อแค่เตียงนอนตู้เย็น แล้วก็ อืม เครื่องครัวก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก เพราะเขามีเคาน์เตอร์ครัวอยู่แล้ว บ้านหลังนั้นที่ไปเช่าอะนะ ก็ซื้อแค่ เอ่อ กาน้ำร้อน แล้วก็ เอ่อ เครื่องปิ้งขนมปังนิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่ที่หนักไปก็จะเป็นแบบ เอ่อ ในห้องนอน พวกตู้เสื้อผ้า พวกอะไรอย่างเงี้ย เท่านั้นเอง แต่ก็หนูก็คิดว่าใช้ด้วยกันไง ก็เลยว่าสำหรับหนูไม่เดือดร้อนอยู่แล้วเรื่องเงินแค่นี้ ก็โอเค ก็อยู่ด้วยกันไปๆมาๆกัน แล้วอยู่ได้ประมาณสักสองเดือน ฝรั่งบอกว่า คือไปมานะไม่ได้อยู่ทุกวันนะคะทุกคน ฝรั่งบอกว่า "เธอ เอ่อ ฉันน่ะชอบอยู่คนเดียว เธอไม่ต้องมาหาฉันทุกอาทิตย์ก็ได้" คือน้องเขาก็ ป รู้สึกแปลก ๆ แล้ว อ้าว อย่างไรกันนี่ ทำไมฝรั่งคนนี้มันบอกว่ามันชอบอยู่คนเดียว ทั้ง ๆ ที่อยากมาอยู่ที่ประเทศไทย ก็เพราะอยากจะอยู่กับเราไม่ใช่หรือ อันนี้เราคิดเอาเองนะ เราคิดเอาเอง น้องเขาบอก "หนูคิดเอาเอง หนูไม่ได้ เขาไม่เคยบอกหนูหรอกว่าเขามาอยู่ประเทศไทยเนี่ย เขาจะอยู่กับหนู แล้วก็ เอ่อ เราอยากอยู่ด้วยกัน เขาไม่ได้พูด แต่หนูคิดว่าเขารู้จักหนู แล้วเขาพยายามที่จะเดินเรื่องมา คือรู้จักมาเป็นปีนะ ติดต่อกันมาเป็นปี แล้วตอนนี้ฝรั่งอยากมาอยู่ประเทศไทย ก็เลยให้ความช่วยเหลือประมาณนี้ ก็เลยคิดว่าเขาอะคงรักเรา ก็เลยอยากมาใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทย เพราะงานของเขาเนี่ยทำที่ไหนก็ได้ เขาว่าอย่างงี้ ตกลงน้องเขาก็ อ้าว งั้นก็เลย เอ่อ เว้นระยะนิดหนึ่ง ก็เคยที่มาหาทุกอาทิตย์ก็ไม่มา อืม ก็ไม่มา ก็ผ่านไปเดือนหนึ่ง ฝรั่งก็ไม่เคยโทรหาหรือเขียนหาว่า เออ อย่างงั้นอย่างงี้ เออ อยากเจอคิดถึงเธออะไร ก็ไม่เขียน น้องเขาก็เลยก็สงสัยเนาะ ก็ ก็เลยไปที่บ้าน สรุปแล้วเขาไปเจอผู้หญิงอีกคนหนึ่ง อยู่ที่บ้านหลังนั้น น้องเขาก็เลยถามฝรั่งนี่ อันนี้หมายความว่าอย่างไร เขาก็บอกว่า อ๋อ อันนี้ก็คือ ฟ แฟนฉัน เออ แฟนฉัน แล้วผู้หญิงเขาก็เลยถามว่า เอ่อ ผู้หญิงอีกคนที่อยู่กับ ในบ้านกับฝรั่งอะน่ะ พูดภาษาก็แทบจะไม่ได้นะ ก็ไม่รู้ว่าเขาไปรู้จักกันตั้งแต่เมื่อไร หรือว่ายังไงก็ไม่รู้ แต่น้องเนี่ยขับรถเก๋งไปเลย มีรถมีราเลยนะ เอามอไซค์ไว้ให้เขาใช้อีกต่างหาก อืม ด้วยความรักเขาอะ เอามอไซค์ไว้ให้เขา ให้ความสะดวกเขาทุกอย่าง ผู้หญิงคนนั้นก็เอามอไซค์น้องเขาไปใช้ ประมาณนั้นเลย น้องเขาก็แบบ ก็เลยคุยกับฝรั่งว่า "อ้าว ที่เธอมาอยู่ที่นี่ไม่ได้มาอยู่เพราะฉันแล้วเหรอ?" เขาก็บอกว่า "ไม่ใช่ ฉันอยากมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย เพราะว่าประเทศไทยอากาศดี" อ้าว แล้วฉันคืออะไร เขาก็บอกว่า "อ้าว ก็เธอก็เป็นเพื่อนที่ดีของฉันไง อ้าว งั้นเธอก็ต้องคืนค่าเช่าบ้านฉันมา ฉันอุตส่าห์เดินเรื่องเช่าบ้านให้เธอถึง ช เอ่อ เช่าบ้านเป็นชื่อเธอ แต่ว่าเงินที่จ่ายไปเป็นเงินของฉัน" เธอบอกว่าเธอจะผ่อนให้ฉัน เธอก็ยังไม่ได้ผ่อนเลย คือเขาไม่มีเงินที่จะมาให้ทั้งปีอะเนาะ เอ่อ ทุกคน แล้วตอนนี้ เขาก็บอกกับน้องว่าจะผ่อน แต่เฟอร์นิเจอร์ก็ของน้อง แต่น้องไปพูดว่ายกให้เขา เฟอร์นิเจอร์เธอไม่ต้องจ่ายให้ฉัน ซึ่งฝรั่งเขาก็ถือคำนั้นเลย น้องเขาบอก "พี่หนูพลาดเอง หนูพลาดเองที่ว่าคิดว่าเขาจะมาอยู่กับเรา เออ หนูคิดว่า เออ มาเรียนรู้ใช้ชีวิตแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ คือไม่ต้องมาแค่ holiday สาม อาทิตย์ สี่ อาทิตย์ แล้วก็จากไป แล้วก็จะยังไงกันก็ยังไม่รู้ อันนี้ก็คือเขามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ หนูก็คิดว่าหนูมาหาเขาทุกอาทิตย์ก็เป็นการเรียนรู้กันไป ถ้าถูกใจกันก็แต่งงานกันประมาณนี้ เออ ก็สำหรับหนูไม่ได้เดือดร้อนที่ว่า อุ๊ย จะต้องไปอยู่เมืองนอกหรืออะไร ก็คืออยู่ที่นี่ก็อยู่ได้ เพราะว่าฐานะการเงินเราก็ไม่ใช่กระจอกประมาณนั้น แต่สรุปแล้วฝรั่งคนเนี้ยเขามาอยู่จริง แต่เขามีผู้หญิงอื่น มีหลังจากที่มาแล้ว หรือว่ามีก่อนหน้านี้ แล้วผู้หญิงไม่ได้มีฐานะดีที่จะช่วยเขาได้หรือเปล่านั้น น้องเขาไม่รู้ น้องเขาบอกว่า "ทุกอย่างที่หนูจ่ายไป ฝรั่งคนเนี้ยก็ไม่คืนให้หนู หนูน่ะเสียทั้งตัว เสียทั้งเงิน ตอนเนี้ยไปทวง เขาก็บอกว่า เดี๋ยวฉันมีฉันจะให้" แต่เขาก็ไม่ได้มี สักทีไง อันนี้ก็ผ่านมาแล้ว หก เดือน ค่าเช่าบ้านที่หนูจ่ายไปแล้ว หนึ่ง ปี หนูก็ยังไม่ได้คืน แต่หนูไม่สามารถไปไล่เขาออกได้ เพราะว่าเช่าบ้านเป็นชื่อเขา หนูทำเรื่องเป็นชื่อเขาหมดทุกอย่างเลย แล้วเฟอร์นิเจอร์ อะไรอย่างเงี้ย หนูก็ไปซื้อให้เขา ซึ่งมันก็ไม่ได้มากมายอะไร แต่ว่าหนูก็ซื้อให้เขา แล้วหนูก็บอกว่า เอ่อ เขาไม่ต้องออก อันเนี้ยหนูออกเอง เพราะหนูคิดว่าเราจะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เรียนรู้กัน ก็หนูก็ไม่ได้คิดว่าเขาคือสามี แต่หนูคิดว่า ถ้าเกิดว่าไปกันได้ ก็จะโอเค ก็จะใช้ชีวิตอยู่กับ ฝ แต่งงานกับฝรั่งคนนี้แหละ แต่ถ้าไม่โอเคก็หนูก็ถอยเหมือนกัน เพราะหนูก็ไม่รู้ว่านิสัยเขาเป็นอย่างไร ก็เพียงแต่ว่ามีความดีใจที่เขาอะมีความกระตือรือร้นที่จะมาเรียนรู้กับเรา โดยที่จะมาทำงานที่ประเทศไทยเลย อันนี้คิดเอาเอง พอหลังจากที่เขาบอกว่าเขา เอ่อ อยากอยู่คนเดียวแล้ว เอ่อ อะไรแบบเนี้ย แล้วพอเรา พอเราจากไปแล้ว เราไม่ได้มา เขาเอาผู้หญิงอื่นมาอยู่เนี่ย เราถึงมาคิดทบทวนว่า อ้าว สรุปแล้วที่เขาเคยพูดกับเราว่า เออ อยากมาอยู่ประเทศไทยนี่คือความอยากของเขาเอง ไม่ได้อยากเพราะตัวเรา แต่เราอะคิดไปเองว่า เขาอยากมาเพราะเรา เพราะอยากมาเรียนรู้กับเรา อันนี้เราคิดเอาเอง น้องเขาบอก "หนูผิดเองพี่ หนูคิดเอาเอง แต่หนูอยากจะเตือนเพื่อน ๆ และน้อง ๆ รุ่นหลังที่รู้จักฝรั่งที่ทำงานดีอยู่แล้ว อะไรอยู่แล้วเนี่ย อย่าไปคิดว่าฝรั่งที่ดีกับเรา แล้วเราก็ไม่ได้เรียกร้องเงินทองอะไรจากเขา เขาจะจริงใจกับเรา แล้วเขาจะ เอ่อ มาอยู่ประเทศไทยเนี่ย เพราะเขาตั้งใจที่จะมาอยู่กับเรา อย่าไปคิดแบบนั้น เพราะว่าหนูพลาดมาแล้ว ตอนเนี้ยหนูไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าเงินหนูก็ยังไม่ได้ หนูก็ต้องเทียวตามทวง แต่มอไซค์หนูไปเอาคืนมาแล้ว มอเตอร์ไซค์หนูไปเอาคืนมาแล้ว แล้วก็ เอ่อ ส่วนเรื่องเฟอร์นิเจอร์ เรื่องอะไรเงี้ย หนูไม่ติดใจพี่ ไม่ติดใจ แต่ว่าค่าเช่าบ้านเนี่ย พี่มันมีความรู้สึกเจ็บปวดที่หนูไปเช่าบ้านให้เขาอยู่กับผู้หญิงอีกคน กุ ซึ่งผู้หญิงอีกคนน่ะจะอยู่ในฐานะอะไรก็ช่าง แต่เขาอยู่ด้วยกันทุกวัน หนูกลายเป็นคนนอก ทั้ง ๆ ที่บ้านหลังนี้หนูเป็นคนเช่าให้เขา แต่หนูพลาดเองที่ไว้ใจเขา และคิดว่าเขามาอยู่ประเทศไทยเพราะหนู เราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ตอนนี้กลายเป็นแบบว่าหนูกลายเป็นคนนอก เวลาหนูไปหาเขา เอ่อ หนูโทรไปหาเขาว่า เออ ฉันจะไปเอาเงินนะ อะไรนะ เขาบอกว่าเงินยังไม่มี บางทีเขา เขายังไม่ใช่ว่าเขาไม่ผ่อนให้เลยนะคะพี่ เขาผ่อนให้อยู่ แต่เวลา เอ่อ ไปหาเขาเนี่ย เขาก็เอาเงินมายื่นให้นอกรั้ว เพราะเขาอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง มันเป็นความเจ็บปวดที่ว่าบ้านหลังเนี้ย เราเป็นคนเช่า เป็นคนติดต่อให้เขาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สิ่งที่เราได้รับคือ เราเป็นเหมือนคนนอก เวลาไปหาไปเอาเงิน เอ่อ ที่เขาผ่อน ที่ว่าค่าเช่าบ้านที่เขาผ่อนเรา ก็ต้อง ก็แค่ไปจอดรถ เอ่อ หน้ารั้วเขา บอก บอกเขาว่าฉันมาถึงแล้ว เขาก็จะออกเอาเงินมาให้ เขาก็อยู่กับผู้หญิงคนนั้นในบ้าน โดยที่ว่าต่อไปอนาคตเขาจะต่อสัญญาบ้านหลังนี้อีกหรือเปล่านั้นหนูก็ไม่รู้ แต่สรุปแล้วคือหนูกลายเป็นคนนอก ทั้ง ๆ ที่บ้านหลังนี้หนูเป็นคนเช่า แต่ก็เป็นชื่อเขาไงพี่ หนูก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนทราบว่า อย่าไว้ใจกับฝรั่งแบบนี้ที่ว่า อุ๊ย ฉันอยากมาอยู่ประเทศไทย มาทำงานประเทศไทย บางทีเขาไม่ได้มาอยากอยู่กับเราหรอก เขาอยากมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยเฉยๆ เราก็หลงช่วยเหลือเขาทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องเอกสาร เรื่องอะไร ช่วยเขาจนเขาได้มา สรุปแล้วเราก็เป็นแค่สะพานให้เขาได้มาอยู่ประเทศไทยเท่านั้นเอง ก็อยากเตือนหลาย ๆ คนนะ เอ่อ ที่ฝรั่งอยากมาอยู่ประเทศไทย อาจจะเจอเรื่องแบบนี้ ฝรั่งคนนี้หนูบอกได้เลยพี่ ฝรั่งคนนี้หล่อมาก หล่อมาก เพราะไอ้ความหล่อมากนี่แหละที่หนูคิดว่า อุ๊ย หนูโชคดีนะเจอฝรั่งที่หล่อ โอ้ หล่อด้วย หุ่นดีด้วย แล้วก็ทำงานดีด้วย คือเขามาทำงานในประเทศไทย แต่ว่าไม่ใช่งานของประเทศไทยนะ เขาทำงานของประเทศเขา แต่สามารถ เอ่อ ไปทำที่ ที่ไหนก็ได้ อย่างเงี้ย คิดว่าตัวเองโชคดี ที่เจอผู้ชายอย่างงี้ว่า หลังต่อไปถ้าเกิดแต่งงานกันแล้ว หนูไม่จำเป็นต้องไปอยู่ประเทศเขา เขาก็สามารถอยู่ที่นี่ได้ แล้วเราอาจจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันต่างคนต่างทำงาน แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นผัวเป็นเมีย เนี่ยความคิดของหนู แต่เขาไม่ได้คิดกับหนูแบบนี้เลย มันเป็นความคิดของหนูฝ่ายเดียว ก็อยากจะมา เอ่อ เตือนให้สาวไทยหลาย ๆ คนระวังจะเป็นสะพานให้ฝรั่งเพื่อมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย เพราะว่าฐานะเราพร้อม การงานเราพร้อม เราถึงได้ช่วยเหลือเขาได้ บางคนติดต่อกับเราแค่เรื่องนี้เท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่ารักเราหรืออะไรเราอย่างที่เราคิด ทำไปทำมากลายเป็นว่าเราเสียทั้งตัวเสียทั้งเงิน โดยที่ เอ่อ เราคิดว่าเขาจะอยู่กับเรา แต่จริง ๆ แล้วเขาไม่ได้คิดแบบนี้เลย เขาคิดกับเราแค่เพื่อนเท่านั้นเอง ก็ฝากเตือนหลาย ๆ คนนะคะที่ว่าติดต่อกับฝรั่งแล้วฝรั่งอยากมาอยู่ประเทศไทย แล้วก็ขอให้ช่วยนั่นช่วยนี่ ดูให้ดีก่อนนะ ดูให้ดีก่อนว่าเขาคิดกับเราอย่างไร ก็พี่ก็เสียใจกับหนูด้วย เอ่อ แต่ไม่เป็นไรก็หาเอาใหม่นะ เพราะฝรั่งแบบนี้ที่ว่าอยากมาอยู่ประเทศไทย เขาอยู่ประเทศเขาไม่ได้ บางคนอยู่ประเทศตัวเองไม่ได้ เพราะว่ารายได้ที่ประเทศเขาเนี่ย เอ่อ มันไม่พอค่าใช้จ่ายใน ของเขาที่อยู่ประเทศเขา เพราะ เอ่อ ค่าใช้จ่ายมันสูง บางคนก็จะพยายามดิ้นรนที่จะไปอยู่ประเทศไทย เพื่อว่า ว่าค่าใช้จ่ายมันน้อย แล้วไปเช่าบ้านอยู่มันก็ไม่แพง แต่การที่เขาจะไปออกค่าเช่าบ้านก่อน หนึ่ง ปีเขายังไม่มีเลยอะ อืม เขายังอาศัยหนูเลย ก็ถือเป็นความโชคร้ายของหนู ก็ขอบคุณมากที่หนูเอาเรื่องของหนูมา เอ่อ เผยแพร่ให้กับน้อง ๆ รุ่นหลังฟัง ก็ใครที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะ ถ้าเจอฝรั่งแบบนี้ก็ฉุกคิดนิดหนึ่ง หรืออาจจะโชคดีได้อยู่กับเขา เอ่อ ในประเทศไทยตลอด ก็แล้วแต่แต่ละวาสนาของแต่ละคนนะ แต่น้องคนนี้เขาเจอเรื่องแบบนี้ เขาก็เลยอยากมาแชร์ว่าให้ระวัง ถ้าเจอฝรั่งแบบนี้ให้คิดนิดหนึ่ง อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ มีอะไรก็ถามให้ เอ่อ จริงจังไปก่อนว่า อันนี้ใช่ไหม เธอรักฉันใช่ไหม หรือเธอจะมาอยู่กับฉันใช่ไหม ถามเป็นเรื่องเป็นราวไปเลย เพราะว่าฝรั่งบางครั้งอะ แต่ก็ฟังอีกนะ บางฝรั่งบาง บางคนมันก็หลอกเราเหมือนกันนะ ฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาเอาเองนะว่าเรื่องมันเป็นเช่นไรกันแน่ คบกันคุยกันคนที่รู้ดีที่สุดคือตัวของทุกคน ไม่ใช่พี่และไม่ใช่น้อง เอาเรื่องของน้องมาเป็นบรรทัดฐาน ไม่ใช่ น้องเขาแค่เล่าเรื่องของเขาให้ฟังเท่านั้นเองค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ